ชีวิตมันต้องไปให้สุดใกล้ถึงวันหยุดเราจะไปตกปลา ในห้วยในหนองคองนาเราไปตกปลา กับมิสเตอร์กริม ตะรอนตะรอนตกปลา ตะรอนตะรอนตกปลา
สวัสดีครับเพื่อนนักตกตกปลาทุกคนนะครับวันนี้ผมมาที่ บ่อเสาไฟนะครับ มากับการเปลี่ยนชื่อของช่องผมนะครับช่องของผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับจากเป็นตะลอนตกปลากับมิสเตอร์กิมเป็น ลุยส่องหมายกับมิสเตอร์กิมนะครับเพราะว่า มันไปซ้ำกับ คนอื่นเขาเยอะก็เลยเปลี่ยนช่องไปวันนี้มาที่ บ่อเสาไฟนะครับ มาลอง ดูครับ ว่าไม่รู้จะไปไหนช่วงนี้ เชื้อโรคมันเยอะวันนี้มาสองคนกับแป๋วครับนั่งอยู่นู่นครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้พวกผมจะสร้างผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับ วันนี้อากาศรู้สึกก็จะเข้าท่าอยู่ฮะลมไม่ค่อยมีแล้วก็อากาศร้อนด้วย มันเข้าทางแต่ว่า คนตกจะตายนะฮะแต่ว่าปลาก็น่าจะดีอยู่ครับ มารอดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี ปลาเข้ามาฉวยเหยื่อหรือดึงเบ็ด ผมก็จะถ่ายให้ให้ดูนะครับอาจจะถ่ายไม่หมดนะครับตัวเล็กๆอาจจะไม่ถ่ายจะรอเฝ้าถ่าย ตัวใหญ่ๆทีเดียวเลยมาติดตามมันดูกันนะครับ ตัวแรกของเช้านี้มาแล้วนะครับจานแป๋วครับ ที่หมายเสาไฟนะครับ มาดูกันครับว่าเป็นปลาอะไร กดลอกเลยนะครับ มาดูกัน ขึ้นน้ำยัง
ยังพี่ จะบอกนั้นหลุดนะ
ฮะ เอ้ยยังยังมันเกี่ยวสายกันมาไม่หลุดไม่หลุด
หลุดดิ
ฮะ
หลุดแล้วพี่เนี่ย
โอ้โหครับเสียดายฮะตัวแรกหลุดแล้วกดลอกวิ่งเลยนะครับ
เนี่ยมันไปติดสายเอ็นเก่าเนี่ย
โอ้สายเอ็นเก่า มันมีสายเอ็นอยู่ใต้น้ำครับค่อนข้างจะลำบากหน่อย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว มันต้องมาอีก วันนี้มีสังหรณ์ใจว่าต้องโดนสัตว์ใหญ่แน่นอน หลุดไปแล้ว แต้มแรกมาแล้วครับ หมอตะกับ คือเกาพี่น้อง สิบโมง ได้ ปลาหมอตะกับขึ้นมาสามตัว แล้วก็น้องมันทำหลุดไปตัวหนึ่งที่กดคันตั้งแต่นั้นมาก็เงียบเลยนะครับ คันไม่กระดิกเลย ก็รอต่อไปตอนนี้ก็สิบโมง เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกยาวๆครับ บ่อแรงสูง ฟ้าตาบอด โอ้โห รอทั้งวันครับ และแล้วก็มาจนได้ครับ นางฟ้าตาถั่ว <laughs> นี่ครับ มาแล้ว อืม อืมรอทั้งวันตัวเนี้ย นี่ครับ ไซโลครับมาทั้งวัน ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะครับ ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับก็จะอยู่อีกประมาณสัก แป๊บหนึ่ง ก็จะปิดคลิปแล้วก็จะถ่ายตัวปลาให้ดูนะครับวันนี้ ก็มาได้ช่วงทดเจ็บอยู่หลายตัวเหมือนกันแต่ว่า ถ่ายไม่ทันนะครับ พอดี ทานข้าวบ้างนอนหลับบ้างว่างีบไปปลาก็กินก็ น้องมันก็อัดขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะมาสรุปผลงานให้ดูอีกทีหนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ปลากินยาก พอสมควร บ่อเสาไฟนะครับเดี๋ยวจะจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ก็ จบทริปเพียงแค่นี้ครับ เพราะว่ามืดแล้ว ก็ได้เพิ่มมาอีก สองสาม แต้มนะครับ ก็เป็นวันที่ กินยากที่สุด ก็พยายามเต็มที่นะครับ ก็ได้แค่นี้เอง วันนี้ก็ขอปิดทริปบ่อเสาไฟ เป็นวันที่กินยากที่สุด อีกวันหนึ่งนะครับ พวกน้าๆที่เขามาเขาก็กลับกันก่อนหมดแล้ว เหลือผม ผมก็เก็บของเรียบร้อย เดี๋ยว ให้น้องเขาหยิบตัวปลาให้ดูนะครับ ไปดูปลากันนะครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่า คือเขามา วันนี้มันกินยากมาก เขาก็กลับกันหมดเลยฮะ เหลือผมอยู่สองคน ก็มืดแล้ว เดี๋ยวก็กลับ ให้ดูตัวปลาเดี๋ยวก็กลับกันเลย ก็ได้เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวให้ ก็มี ปลานิลไซส์นางฟ้าหนึ่งตัว แล้วก็ สวายแว้น ไซส์โลกว่าๆก็ สามตัว นอกนั้นก็เป็นหมอตะกับก็ประมาณห้าหกตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวถือปลานิลโชว์หน่อย จบทริปนะครับ มันช่างยากเหลือเกินครับ โอเคครับ ทริปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ทริปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ